แล้วกูบอกเขา ยิ่งฟังไปเท่านั้นแต่ใจพี่ยังคิดถึงส่วนรวมอยู่ครับใจพี่ยังมองถึงส่วนรวมครับไม่ได้พูดเอาเท่นะแต่ใจกูยังมองถึงว่าถ้ากูไปเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมองถึงแม้ว่าคนไอ้พวกน้องๆมันจะไม่เห็นค่าพี่ก็เหอะแต่แต่พี่มองว่า ถ้ากูไปเนี่ยมันจะหนักกว่านี้เข้าใจปะ พี่ยังคิดว่าเออ มึงไม่เห็นประโยชน์กูไม่เป็นไรเว้ยแต่กูอะช่วยพวกมึงเต็มที่ในที่ที่แบบคนคนหนึงจะทำได้อะ กูไม่ได้เอาแอคเอาเฮียได้กูทำงี้มาตลอดด้วยและไม่ได้เคยพูดเฮียอะไรไม่เคยอวดอ้างอะไรเลยด้วย ใครจะมองว่ากูเป็นไงก็ช่างแล้วแต่เรื่องของมันกูก็ปล่อยปล่อยผ่าน เพราะว่ามันไม่รู้จักพี่จริงไงเข้าใจปะคนที่รู้จักพี่จริงจะไม่พูดคำนี้เว้ย เพราะพี่อะเห็นแต่ส่วนรวมที่สุดละกูเนี่ยส่วนรวมที่สุดละ ไม่เคยเห็นแก่ตัวด้วยเข้าใจปะ ถ้าใครดูบ่อยดูอยู่ตลอดอ่ะกูไม่เคยอวดอ้างครับไม่เคยแบบแหมกูช่วยนู่นนั่นนะกูนี่นี่นั่นนะกูก็ช่วยเนี่ยกูช่วยแบบเงียบๆเนี่ยใครจะว่าไงก็เรื่องของมันนะ อ้าวไอ้เหี้ย
Ждал. Я так и планировал, Лёнь. Она, ну это бильярд. Ждал. Я так и планировал, Лёнь.
บอสที่อะไรบอสพี่พี่อะไรอะไรอะไรมึงเลงอะไร อะไรอะไรมึงเป็นอะไร โง่เฮีย โง่
เนี่ยเมื่อกี้เด็กพวกนี้มันเตะเตะบอลกันอยู่ใช่ปะตอนนี้มันวิ่งไล่จับกันละ เนี่ยมันเตะบอลมาอยู่เนี่ยอ่ะเห็นขาวๆว่านะหนูตายใช่ไหมอ่ะแล้วพวกผู้หญิงก็วิ่งมาดูเว้ยวิ่งมาอ่ะไอเด็กผู้ชายคนมาหยิบไม้เคี่ยใหญ่เลยเคี่ยที่หนูนั่นแหละอ่ะ
อืม
แล้วผู้หญิงมันมามองเสร็จมันก็ตะโกนว่าพ่อพ่อไอ้พวกนี้เอาไม้เคี่ยหีหนูค่ะพ่อแล้วพ่อมันก็ตะโกนลงมาใครเคี่ยหีลูกกูเดี๋ยวกูจะลงไปตบมึง เนี่ยเมื่อกี้
เหี้ยอะไรวะ
เด็กพวกนี้มันเตะ
มัน
พ่อมันก็ตะโกนลงมาใครเคี่ยหีลูกกูเดี๋ยวกูจะลงไปตบ ตบมึง
เรื่องแปลกๆครับเรื่องมัน ว่าว่าเขาเจ็บปะว่าว่าเขาจะเจ็บปะ ว่าชนเต็มเต็ม หลบไม่ได้แน่ๆอันนี้อนิเมะสวนไม่ได้แน่ๆกูดูอย่างโซอนิเมะสวนไม่ทันแล้วครับตอนเนี้ยอันนี้เขากดชิป W วิ่งเนี่ยเขาเขาเขาอุด้งไงเขาอุด้งใส่ไงเข้าใจปะเขาด้งใส่แล้วมันไม้อ่ะ ว่าน่าจะหนักอ่ะเจ็บหนัก เจ็บหนักจริง อุ้ยเหี้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้เชียงรายมีครับ ทุกคนที่เชียงรายมีนะ ที่เชียงรายมีนะครับ เชียงรายมีคันนี้มีอยู่คันเดียวเคยเคยเห็นขับอยู่ไม่รู้เขาคือใครแต่ เท่อะ อ๋อ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะโอเค ไม่เจ็บละ เขาไม่เป็นไรละ โอเคนะ เขาไม่เป็นไรละ โอเค ดีถ้าไม่ได้วัวช่วยไว้ได้แย่เลยเนี่ยถ้าไม่ได้วัวช่วยไว้ได้แย่เนี่ย ดีนะกด stop ทันไม่เป็นไรละไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วนะโอ้โห
อวยพรวันเกิดทีครับพี่ต๊อดขอแจ่มแจ่ม
Happy birthday New Year to me ไอ้เหี้ยมีความสุขมากๆฮะร้อยสามสิบมีความสุขมากๆนะครับ น้องชายพี่คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาดั่งใจนะครับ น้องคิดเงินพี่ก็ขอให้น้องมีเงินเร็วๆเลยนะนะครับ น้องชายพี่ คิดสิ่งไหนครับอยากได้
กูต้องไปไหนอ่ะ สุดยอดจริงยอดจริง ใครก็ได้ช่วยกูด้วย เฮล กูต้องไปไหนอ่ะ สุดยอดจริง ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
อันนี้จริงด้วย ถ้าไปสมัครเลยคนเดียวอ่ะมันไม่เท่ากับไอ้นี่เว้ยช่วงช่วงแบบมสามขึ้นมสี่แล้วเปลี่ยนโรงเรียนอ่ะมสามขึ้นมสี่แล้วเปลี่ยนโรงเรียนอ่ะมัน มันเป็นอะไรที่แบบเคว้งคว้างมากอ่ะไอ้เหี้ยแบบโอเรียนเรียนเอกชนมาใช่ปะโอเรียนโพธิสารอ่ะที่นครสวรรค์อ่ะมหนึ่งมสามแล้วโอเปลี่ยนมาเรียนสตรีอ่ะโรงเรียนสตรีนครสวรรค์อ่ะตอนมสี่อ่ะไอ้เหี้ยอูไม่รู้จริงๆนะเว้ยเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ คือคือกูต้องเรียนวิชาไหนอ่ะคือคือกูต้องทำไงอ่ะไอ้เหี้ยเฮล
ผมเพิ่งไปดูไอ้นี่มา เอ็ม วี ดูไว้ ผมจะพูดอะไรให้ฟังฉากหนึ่ง ฉากของ
เคว้งกับเฮล
พี่แบงค์
ไม่รู้จักใครไม่รู้จักห้องเลยเฮีย
เห็นไหมที่เขา นี่ ไม่เห็นภาพเดี๋ยวกูเปิดแป๊บ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพกันรู้รู้ไหม
อะไรวะ
ยืนไม่ไหว
รู้ใครถือข้าวไว้รู้ข้าวนาย
เขายังหนุ่มนี่แก ผมเอาคืนมั่งแค่นั้นแหละ
แค่นี้นะ จบเลย
หนึ่งสิบเหรอ
ทั้งบ้าน ใช่พี่ตูนเขาไหวอยู่แล้วชิลแล้ว
สบายอยู่แล้วไอ้เหี้ยอย่างมากแค่ตาย
อันนี้เหรอ ตอนนั้นกูดูแต่เสียงเว้ย แล้วหมดบุหรี่แล้วซองสองซองตอนนั้น
ไอ้เซต้ามาเซต้ามาเซต้ามา ฮิฮิ Merry Christmas
นั่นตา อ่า
อันนี้เซนต้าก็แหบป่ะ
เนี่ย
ต้องลูกอมเปล่า
มันเป๊ะปะ คลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดมันกูเร็วจริงกับพายุทอร์นาโด
เฮ้ย
ขอฟังอีกทีละกัน
เฮ้ยคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดมันกูเร็วจริงกับพายุทอร์นาโด
เฮ้ย ไอตีสตรีมสไนเฮีย
อะไร
กูเปิดกูเปิดเพลงนี้อยู่แล้วมึงร้องตรงคีย์จัดเลย
เอ้า
ไอ้สัตว์
ก็ตัวลุงร้องซันต้าก็เพลงนี้เพลงเดียว
ไม่แต่มึงร้องติตรงคีย์จัดเลยคือแบบตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่หรอ
เออ ไอ้เฮียตรงจัด
ไอ้เฮียเนี่ยแหละว่า timing เว้ย ก็เขาร้องเขาพูดซันต้ามาปุ๊บอัวก็หัวอัวก็ run เพลงเลยเว้ยพอพูดซันต้าปุ๊บอัวรู้เลยว่าจะท่อนไหนอะแต่อัวจำท่อนแรกไม่ได้ แต่อัวก็ลองอัวก็นึกนึกในหัวอยู่ปล้นธนาคารมาคูคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเรียวจริงกับพายุทอร์นาโดเนี่ยอัวก็พูดมาเลยมันก็ตรง
ฮัลโหลค่ะตื่นหรือยังคะ
อ่าว่าว่าครับว่าครับ
อ๋อพอดีโทรมาปลุกอะค่ะเห็นเห็นว่ามันดึกแล้วคุณยังไม่ขึ้น stream ก็เลยโทรมา
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ
โอ้โห
เออว่าครับ
ว้า ไอ้เหี้ยกูจะพ่อจะผมไม่ใช่หัวพ่อคุณนี่ผิดดั้งแล้วอ่ะ ขอโทษ กูโดดเพียด เออเออ มึงทำกับกูอย่างเงี้ย แล้วต่อไปกูจะไปปกครองใครละใครละ
หวา หวา
เหรอครับอ่ะ
พกระเบิดยัง
พี่แกงอะไรอ่ะแกงอะไรอ่ะ
ผมสกอตครับ
ก็เหรอ
ไอ้ สกอตครับเรียบร้อย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคเดี๋ยวเองพร้อมยัง
อันนี้ดูแล้วครับ อันนี้ดูแล้วเก่งมากน้องคนนี้ของจริงอันนี้ดูแล้วเก่งจริงน้องคนนี้ ไอ้เหี้ยโอ้ยนับถือเลย ดีนะครับไปอยู่กับพวก ซี จี จี อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเอายัง
ไอ้เหี้ยเติงหน้าหีเหี้ยเนี่ย
โอ้โห <laughs> ดูลิขสิทธิ์ครับเพลงนี้ ไอ้เหี้ยจริงๆพี่ก็อยากขึ้นชกนะ Idol Fight อะแต่รู้ว่าคนที่อยากพี่อยากเจอคือใครรู้ปะจะมีใครวะไอ้เหี้ยเอ้ยก็นอกจากรีเบิร์สสิวะ ไอ้เหี้ย กูแบบอยากหลบอะอยากหลบหมัดเขาจังเลยวะไอ้เหี้ย Idol Fight เนี่ย น่าทำเนาะไอ้เหี้ย Idol Fight อะสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยเนาะไอ้เหี้ย กูก็ไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะเป็นใครอ่ะกูจะต่อยด้วยอ่ะ
ไม่เจอทางออก ขอให้มีกัญชาดีนั่งอยู่กับแก๊งที่รู้ใจ Smoke คือชำระตีน I don't care ว่าเฮ้อใครมันเป็นอย่าง star ใน Hollywood เซ็กซันสมุนไพรชีวิตไม่เหมือนกับหุ่นละฮู Pretty girl is my
บอสที่อะไรบอสที่อะไรไร
บอสที่อะไรบอสที่อะไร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 
มึงก็เกินไปบางครั้ง กูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะ กูคนเราก็มีตกใจ โอ้ คนเราก็มีตกใจเหมือนกัน
กูไม่มีอะไรในใจหรอกกูอะแค่นั้นแหละแต่กูแค่อยากขึ้นไฟแค่นั้นแหละ